สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พันพาเข้าครัวเช่นเดิมค่ะ วันนี้จะมาต้มถั่วดำนะคะ ต้มถั่วดำใส่น้ำกะทินะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวนี้เราก็ต้องต้มถั่วดำไว้ก่อนนะคะ ให้สุกก่อนค่ะ แช่ไว้แล้วค่ะ แช่ข้ามคืนไว้นะคะ กิ้งปล่อยเดือดฟองเต็มเลยค่ะ ล้นหม้อออกมาเลย โอเคค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็ต้มถั่วสุกแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำน้ำกะทิเลยนะคะ ทำง่ายๆเช่นเดิมค่ะวันนี้ ใบเตยไม่มีนะคะ ใส่น้ำกะทิแล้วก็ใส่น้ำตาลเลยค่ะ หวานมากหวานน้อย ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ เน้นเมนูทำง่ายๆทำกินเองนะคะ เพื่อนๆ ทำแบบบ้านๆค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ แต่ถ้ามันหลุดลงไปหมดนี่นะไม่ต้องกินแล้วนะเนี่ย พันว่าเนี่ย สรุปก็ต้องเปิดนะคะ สรุปก็ต้องเปิดแล้วก็ตักนะคะ ออกไม่ออก เดี๋ยวเกลือนี่เม็ดเล็กนะคะ เดี๋ยวเค็ม ค่อยๆใส่ทีละเล็กทีละน้อย เดี๋ยวมาเติมเอาค่ะ ทัพพี หม้อเนี้ยถ้ามันโดนเนี่ยมันร้อนนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่นะคะ ยุ่งอยู่นะคะ กับงานประจำนะคะ ก็เลยแต่ก็มีถ่ายแต่ยังไม่ได้อัพลงนะคะ ก็มีถ่ายไว้บ้างนะคะ ก็ยังไม่ได้อัพลง ก็วุ่นๆอยู่นะคะ ช่วงนี้ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ไม่ได้หยุดทำช่องนะคะ ยังทำเหมือนเดิมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ว่าหายไปนานไม่ได้ลงคลิป ก็ยังทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วปรุงแล้วเราก็เอาถั่วดำลงไปเลยนะคะ บางท่านก็อาจไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ พันเอาเน้นง่ายนะคะเพื่อนๆ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็หน้าตาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คลิปนี้พรรณต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็ทำง่ายๆค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ